ต้นไม้ล้มไปหมดเลย เฮ้ย
ลอย
เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย
เข้าไปเช็คดิเร็วเอามีดเข้าไปเช็คหน่อย
เฮ้ยหมอผีมันนอนตายอยู่นี่นะ
ลองเข้าไปดู
พี่ FC เห็นไหมครับ
ระวังด้วยระวังด้วยเพื่อนมันแก
โห สะดุดไปทีนึง ถึงว่าทำไมมันมีรอยไม้หักฮะ หมอผีมันก็สะดุดเหมือนกัน
มันสะดุดก้อนหินนะนะมันนะ คอยดูมันไว้ดูมันไว้ ไหน
เฮ้ย ข้าจำได้หมอผี สวัสดีครับผมมิ้กออกหมายเดินป่านะครับวันเนี้ย ผมก็ได้ขึ้นมากับเพื่อน
สวัสดีครับผมไอนะครับจากช่อง ICE สำรวจป่านะครับ
ครับผมเนี่ยวันเนี้ยผมกับเพื่อนไอซ์ ก็จะขึ้นมาหาหมอผีนะครับที่ผมกับเพื่อนไอซ์ได้ฟัน มันสาหัสเลยนะเมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืนดิ เย็นๆละแล้วก็มันก็มืดพอดีนั่นแหละ พวกผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยจะขึ้นมาหา ผมว่าเนี่ยมันน่า จะไปได้ไม่ไกลนะเพราะมันเจ็บหนักมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันฟื้นมาได้ยังไงแล้วมันก็ วิ่งหนีไปนะ เหมือนมัน เป่าคาถาแล้วเอาอะไรไม่รู้เฟี้ยงใส่พวกเรา
ใช่
เหมือนว่ามันตาจะมัวไปได้นะแป๊บหนึ่งแล้วทีนี้พวกผมก็ตามมันไม่ทันละ เดี๋ยวผมเพื่อนไอเนี่ยก็จะไปตามรอยมันนะว่าจะเป็นยังไง จะเจ็บไหมจะเยอะไหม ผมเนี่ยก็จะไปตามหากับเพื่อนไอนะยังไงมันก็ไปมันได้ไม่ไกลนะผมสันนิษฐานไว้ โอเค เดี๋ยวผมกับเพื่อนไอเนี่ยจะไปก่อนเลยนะครับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ผมกับเพื่อนไอนะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปล่าหมอผีก่อนนะ มันน่าจะไปได้ยังไม่ไกลนะเพื่อนนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวผมไปกันเลยไป เลย นี่นะครับผมกับเพื่อนไอเนี่ยก็ กำลังจะเดินตามรอยหมอผีนะ มันก็น่าจะมาแถวทางนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานมันวิ่งลงมาแถวข้างล่างนี้เลยนะครับ
ลองไปดูข้างล่างดู
แถวข้างล่างนั้นนะ เดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะเดินอ้อมนะลงไปข้างล่างแล้วก็อ้อมขึ้นข้างบนทางนี้ ขึ้นไปทางนู้นนะแล้วก็อ้อมไป
เดี๋ยว
เพราะฝั่งนู้นมันเหมือนมีหินเยอะๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเราแยกกันเดินแต่ไม่ต้องห่างกันมากนะ
โอเคเพื่อน
อันนี้เดี๋ยวเพื่อนผมกับเพื่อนนะก็จะแยกกันเดินนะแต่จะไม่ห่างกันมากนะเพราะจะได้ปลอดภัยไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะเดิน
นี่เดี๋ยวผมกับเพื่อนไอซ์จะแยกกัน เดินหานะ เพื่อนไอซ์จะไปทางนู้นส่วนผมก็จะขึ้นมาทางนี้นะ ขึ้นไปข้างล่างนะมันมีร่องน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินไปหากันเลย เพื่อนไอซ์เขาอยู่ทางนู้นอยู่นะ เจอร่องรอยมันป่ะเพื่อน
ไม่เจอเลยวะ
มันก็น่าจะไปได้ไม่ไกลนะ เพราะเมื่อคืนเราก็เล่นมัน สาหัสอยู่นะเพื่อนนะ
ทางลงก็ลำบากนะ ค่อยๆลงไป
ค่อยๆลงเพื่อน เดี๋ยวเองไปทางซ้ายเดี๋ยวข้าไปทางขวา มันก็เริ่มมืดละต้องเปิดไฟฉายแล้วนะ ถ้าเองเจอร่องรอยมันก็ตะโกนมานะเพื่อนนะ
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนไอ้ก็จะไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกไปทางขวา
เดี๋ยวเพื่อนมิกเดินขึ้นไปด้านบนนะ ตาม ตามชั้นสอง
มันเป็นร่องน้ำเลยนะครับทุกคน
ไอ้เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เจอกระต๊อบป่ะ
เฮ้ย เพื่อนไอ้เขาบอกว่าเจอกระต๊อบนะ มีร่องรอยคนอยู่ป่ะเพื่อน
เหมือนมีคนอยู่เลย
เดี๋ยวเพื่อนไอ้เขาบอกว่าเขาเจอกระต๊อบนะเดี๋ยวผมจะไปดู เพื่อนไอ้ก็ได้เรียกมานะเมื่อกี้ กระต๊อบอยู่ฝั่งไหนวะเพื่อน ไอ้ อ๋ออยู่ข้างล่างนะ มันแอบนอนข้างล่างนี้เปล่านะ เพราะมัน โดนฟันสาหัสมาแล้วนะทุกคน
ไม่เอาแน่นะ
ได้เพื่อน
เนี่ย ตรงนี้เลย เดินมานี่ ตอบใครยังไม่รู้นะ
เฮ้ย นี่กระต๊อบใครวะ อ๋อ
ห้องหมอพี่ป่าวะ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่กระต๊อบหมอผี
ชอบใคร
เป็นกระต๊อบของ อุ๊ย ไอ้นี่ เป็นกระต๊อบของใครนะที่เขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อน มันไม่ใช่กระต๊อบหมอผี
งั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนดีกว่านะ ไป
ของกระต๊อบของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเพื่อนนด ป่ะไม่รู้นะ เขาได้ อะไรนะผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยเดี๋ยว ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยก็จะไปหาตามล่าหมอผีของพวกผมต่อนะไปเพื่อนไป หมอผีไม่มีตรงนี้
ปลอดภัยก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เพื่อนหนึ่งน่าจะรู้จักอยู่นะ
ไปเพื่อน
เดี๋ยวปะ
ถ้ามี หมอผีมาหลบตรงนี้นี่ก็ซวยเลยนะเพราะว่ากระต๊อบนี้มี อะไรนะ คน ที่เพื่อนนดเขา ได้ ช่วยเหลืออยู่นะ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะเพื่อนนดเขาได้ช่วยเหลืออยู่ ถ้าหมอผีมาหลบแถวนี้นี่ก็ซวยนะผมว่านะ แต่ว่าหมอผีเนี่ยพวกผม ก็ได้ฟันมันสาหัสไปแล้วนะเมื่อวาน แต่ยังไงผมก็ต้องไปตามล่าอีกนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระของ เพื่อนนดอีกนะ เดี๋ยวจะเป็นภาระของเพื่อนนด เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปตามล่าของผมต่อนะ
เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เดินไปทางข้างบนดีกว่าไหม
ไปเพื่อน
เดินไป โอ้ เป็นลุ่มเลยวะอันนี้น่าจะเกิดจาก ไฟป่านะท่านผู้ชมนะ คือมันเผาไปยันรากเลยนะท่านผู้ชมนะ
นี่น่า
มันจะเกิดจากไฟป่า
จะเป็นรอยเท้าของเพื่อนไอนะ
ที่เป็นตอไม้ที่ผุ
เพราะว่าเพื่อนไอเขาเดินนำหน้าอยู่ ไม่น่าใช่รอยหมอผี
มันเป็นตอไม้ที่ผุไปแล้ว ก็เกิดไฟป่านะท่านผู้ชมนะ
รู้แล้วเนี่ย มันก็ อาจจะมีพวก เสียง
แล้วก็นะ จะเดินมาแล้วนะ
ของชาวบ้านนะ ชาวบ้านเขาเล่นกีฬากัน
ที่
ส่งเสียงดังเลยนะ
นี่นะ
เพราะว่าสถานที่นะมันไม่ไกลจากหมู่บ้านมาก
ผมกับเพื่อนนึงนะ ก็เดินกันมา
แต่ก็ไกลมากอยู่นะถ้าเดินไป
ได้สักพักแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวหมอผีเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าไปแอบหลบอยู่ที่ไหนนะ เรื่อยๆนะทุกคน ขอเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้ามันค่ำนะผมก็ต้องหยุดก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
เส้นผมว่ะ
เส้นผมเหรอ
เหมือนของหมอพี่เลยดูดิ
ไหน ใช่ป่ะ
เออ
เออว่ะ
ผมยาวด้วยดูดิ
พี่ๆครับอันนี้เส้นผม หมอผีหรือเปล่านะ เขา
ถ้าเป็นของหมอพี่อ่ะ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
มันอาจจะเป็นไปได้นะเพราะมัน โดนฟันเจ็บแล้วก็หนีทุรนทุรายมาเลยนะ
นี่เดี๋ยวลองเดินไปทางนี้ดีกว่า มันก้มใต้ไม้แล้ว
อ่ะ
เส้นผมมันเกี่ยวอ่ะ
ใช่เพื่อน
พอเจอมันอยู่ตรงร่องนี้พอดีเลย แต่เดี๋ยวเรา รีบหาดีกว่า ใกล้มืดละ
มันอาจ ต้องหาดูร่องรอยมัน
นี่
อะไรเพื่อน
รอยมันมีรอยลากอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนะ
ไม่รอ
มันรอยลากเลย
รอยลากอะไรวะ
ไม่รู้ นี่เดินไปดู
เฮ้ยไอ้
อะไร
เส้นผม อยู่ใกล้มือเองเลย
เออนี่
เฮ้ย
ท่านผู้ชมเจอเส้นผมอีก กระจุกหนึ่งแล้วนะ อีว่าถ้าเป็นหมอพี่จริงๆอะอยู่ไม่ไกลแล้ว
ใช่มันอาจจะหนีทุรนทุรายมานะแล้วมาติด
เฮ้ย เจอรอยอีกแล้ว รอยยาวเลยเพื่อน
นะ เออว่ะ
เหมือน
ไปไปไป
รอยลากอะไรสักอย่าง
ไปทางไหนวะเพื่อนรอยมันวะ
นี่ ยาวเลยดูดิ
เออ รอยมันยาวเลยนะพี่ FC นะ
เฮ้ย
เออนี่อีกอันนึง เห็นไหมครับ
เส้นผมอีกแล้วท่านผู้ชม
ไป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 ตามมัน
เนี่ยรอยลากยาวเลย
ก็
อยู่ไกลๆเนี่ยแหละ
ผมก็ได้มีมันนะผม จะไม่ปล่อยให้มันรอดนะถ้าผมเห็น หาดูข้างๆดิเพื่อมันนอนอยู่
เฮ้ย
หาดูข้างๆเพื่อน
นี่ รอยยิงไม้หัก
ใช่ป่ะ
มันมีคนล้มเลยอะไรสักอย่างอะแล้วมีรอยลากด้วยดูดิ
เออว่ะ
เนี่ยดูดิ ต้นไม้ล้มไปหมดเลย เฮ้ย
ลอย
มันนอนอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย
เข้าไปเช็คดิเร็วเอามีดเข้าไปเช็คหน่อย
เฮ้ยหมอพี่มันนอนตายอยู่นี่นะ
ลองเข้าไปดู
พี่ FC เห็นไหมครับ
ระวังด้วยระวังด้วยเพื่อนมันแก
โอ้ สะดุดไปทีนึง ถึงว่าทำไมมันมีรอยไม้หักฮะ หมอผีมันก็สะดุดเหมือนกัน
มันสะดุดก้อนหินนะท่านผู้ชมนะ คอยดูมันไว้ดูมันไว้ ไหนไหนไหน
เฮ้ย ข้าจำได้หมอผีมันเมื่อวานมันใส่กางเกงทหารขาสั้นนะ เฮ้ยแล้วมันไปเปลี่ยนตอนไหนวะ มันอาจจะโดนฟันเจ็บหนักแล้วมันก็ไปเปลี่ยนได้นะ
แต่เสื้ อที่มันใส่อะ แบบเมื่อวานเลยเพื่อน
เฮ้ยแต่กางเกงมันเปลี่ยนละ มันน่าจะมีแผลตรงกางเกงมันนั่นเลยมันไปเปลี่ยนกางเกง
ลองเข้าไปดูใกล้ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คมันนะ เฮ้ยเพื่อนไอ้เดี๋ยวระวังตัวให้หน่อยนะ
เดี๋ยวดู ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง นิ่งเลยนะท่านผู้ชม จับดูชีพจรกันนะ
เพื่อนไอเช็คชีพจรมันอยู่นะ แล้วผมจะเช็ค
ชีพจรนิ่งนะ
เฮ้ย
นิ่งไปเลยวะ
ตัวมันเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยน่าจะสิ้นละน่าจะตายละ
เอ้ยดูรอยสักดิ
ไหนเพื่อน
รอยสักมี3 จุด มันแปลว่าอะไรวะ
เฮ้ย มันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของหมอผีป่ะวะ
มันล้มมันนอนล้มอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
ตัวมันเย็นเลยนะไปต้องเช็คแล้ว
ให้ตัวเย็นเจี๊ยบเลย ตัวเย็นมากนะท่านผู้ชม
เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ฟันมันหลายทีเลยนะ
นอนนิ่งเลยนะ
ซ้ำมาเพื่อน เป็น
ต้อง
ต้องซ้ำแล้วมั้ง
แค่จับชีพจรก็รู้แล้ว
ตัวเย็นขนาดนี้ เอาไงก็ศพมันดีวะ เอาไงก็ศพมันดีวะเพื่อน
ปล่อยไว้นะ
เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยว มีตัวอะไรมาชุบเดี๋ยวมันจะฟื้นป่ะเดี๋ยวมีใครเอามันไปทำไสยศาสตร์เสือสมิงอีก เดี๋ยวว่านะ จะเอามันไปแอบสักหน่อยปะ เอาร่างมันไปแอบหน่อยนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่แอบให้มัน จะได้ไม่ต้องมี ใครมาเจอไปทำวิธีอะไรอีกนะจะได้เพื่อ ไม่ต้องให้ใครมาละไปปลุกเสกอะไรปลุกอะไรอีกแบบนี้นะเพื่อน
หรือเอาหาตัด เพราะตัวมันใหญ่อะ
ใช่
เราจะยกกันไม่ไหวหรอกเพื่อน
เออใช่เหรอ
แล้วไล่คาไม่ค่อยดีด้วย เคยเกิดอุบัติเหตุทาง
เออ
รถด้วย
เอางี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปหาฟันไม้
เราต้องเอามากบไว้
มากบล้างมันนะ
ใช่
ไป แล้วรีบทำ
นี่เอามีมา
เดี๋ยวพวกผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยก็จะไปหาฟัน พวกใบไม้หาอะไรมาปิดตัวมันนะเพื่อไม่ให้ใครมาเห็น
ไปไป
แล้วผมเนี่ยก็จะขอตัวไป หาก่อนนะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันอาจจะมี หมอผีที่มีวิชาดีเขาไปทำคุณไสยนี่เฮี้ยนหนักกว่าเดิมเลยนะเพราะว่า หมอผีคนนี้ก็มีวิชานะ เฮ้ยเพื่อน ผมเห็นใบไม้เก่าพอดีเลยนะ จะเอาไปคลุมตัวมันเลย นี่นะ ใครไม่รู้มาฟันไว้ ผมจะลากไปคลุมตัวมันนะครับ นี่นะ จะลากไปติดตัวมัน
เอาเนี่ย
ไปเพื่อน
กดไว้
ไปเพื่อนมันเขาไม่นะ
ตัดตรงนี้ ต่อถ้าเป็นสัตว์เอาไปกินอ่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ใช่เพื่อน
ถ้าคนมาเจอ
ถ้ามีคนพวกหมอผีอะไรพวกนั้นนะเอาไปทำวิชาต่อนี้ยุ่งเลย เก็บไว้
แล้วแค่นี้ก็พอละ
ก็มิดอยู่แล้วนะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราสองคนก็กลับกันก่อนดีกว่าเพื่อน
ใช่ เนี่ยถ้าเราจะเอามันไปฝังหรือว่า เอาไปทำ ไปแอบที่มินนี่ผมกับเพื่อนไอ้นี่แรงไม่พอนะ
ใช่ แล้วไหลไม่ค่อยดีไง
ไล่เพื่อนไอ้ก็ไม่ดีด้วย ไป
ไปเดี๋ยวเรา กลับกันเลยดีกว่า อย่างน้อยวันนี้ก็ตามตัวมันเจอนะ
ใช่เพื่อนอย่างน้อยวันนี้ก็
แต่ เราก็ไม่ได้ปิดชีพมันนะในวันนี้แต่มันเป็นมันเองนะที่ ตายไปเองนะท่านผู้ชมนะ
มันถูกพวกเราฟันสาหัสมาเมื่อวานนี้นะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราลงไปกันเลย
ไปเพื่อน โอเค อย่างน้อยเนี่ย
เจอกันอีกทีตอนที่เราถึงตีนเขาแล้วนะท่าน
พวกเราก็ได้สบายใจนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอเดิน ไปข้างล่างเลยนะ นี่นะครับผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยก็ได้ลงมาข้างล่างตีนเขาแล้วนะที่ ได้ไปตามหาหมอผีนะครับ ที่ผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยได้ฟันมันเมื่อวานนะ ใช่เมื่อวาน มันก็สาหัสนะพวกผมก็เลยกลับมาตาม ล่ามัน อีกครั้งในวันนี้นะ พวกผมเนี่ยก็ตามไปตามมาก็ได้ไปเห็น กระต๊อบของเหมือนเป็นของ เพื่อนนนท์นะที่เขาได้ดูแล อยู่ฝั่งทางนั้นนะ ผมเนี่ยก็เป็นห่วงนะว่ามันหมอผีมาทางนี้ด้วยผมก็เป็นห่วงว่าหมอผีเนี่ยมันจะไปทำอันตราย คนที่เพื่อนนนท์เขาดูแลอยู่ด้วยนะอะไรแบบนี้ผมเนี่ยก็ต้อง ตั้งใจ ตามหาเลยแต่ก็จนเจอหมอผีนะมัน สิ้นลมหายใจแล้วนะผมกับเพื่อนไอไปเจอ ตอนที่ ตามหานะเพื่อน นั่นแหละ แล้ว ก่อนจะเจอเนี่ยพวกผมกับเพื่อนไอซ์ได้เจอรอยมันก่อน เจอพวกเส้นผมที่มันตะเกียกตะกายมาติดพวกไม้อะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็รอยที่มันตะเกียกตะกาย ผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยก็ตามมาเจอตัวมันจนได้นะ ผมกับเพื่อนไอซ์ก็ได้ พวกฟันพวกไม้นะ ปิดร่างมันเพื่อไม่ให้ มีใครมาพบเห็นนะ เพื่อไม่ให้เอาหัวกะโหลกมันเนี่ยไปทำวิธีอีกต่อ เพราะว่าถ้าผมกับเพื่อนไอซ์จะเอาไปฝังหรือว่าจะลากไปที่อื่น ผมกับเพื่อนไอซ์นี่แล้วก็แรงไม่พอเลยเพราะว่าเพื่อนไอซ์เขาก็ไหลไม่ดีด้วย เดี๋ยวยังไง มันก็น่าจะไม่มีใครเห็นแล้วนะเพราะว่าปิดมิดละ
ใช่
ก็ให้ห่วงได้อีกขั้นหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวยังไงผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยก็จะขอลากันไปก่อนนะ ท่านใดที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนไอซ์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนไอซ์เนี่ยก็จะกลับละเสร็จภารกิจแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ